สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ซึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยเป็นของตำบลบางกล่ำอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ ชื่อภูมิปัญญา เครื่องปั้นดินเผาบางกล่ำค่ะ เครื่องปั้นดินเผาบางกล่ำ ประวัติการเป็นมา การผลิตดินเผาบางกล่ำมีประวัติการผลิตประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีมาแล้ว โดยแบ่งการผลิตเป็น สาม ระยะคือ ระยะที่หนึ่งประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด โดยได้มีประชาชนอพยพมาจากตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา และจากตำบลสทิงหม้อ อำเภอสิงหนคร มาอาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางกล่ำ ได้นำศิลปะการปั้นหม้อ ปั้นโอ่ง ไห มาเผยแพร่ โดยนายหุ้ยวิไลรัตน์ชาวบางกล่ำคนแรก ที่ได้สร้างเตาเผาบริเวณริมคลองบางกล่ำ โดยได้นำดินเหนียว ดินพุที่มีอยู่ทั่วไปในตำบลมาปั้นเป็นอ่าง โอ่ง และไห ระยะที่สองประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ นายปรีชากัญญาสิริ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม ตำบลบางกล่ำ ได้ริเริ่มนำดินเหนียวอำเภอบางกล่ำมาผลิตเป็นอิฐเผา ซึ่งโรงอิฐของอดีตผู้ใหญ่บ้านปรีชา ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำ ทำอิฐได้อยู่ประมาณสามปีก็ต้องหยุดกิจการลง เนื่องจากความต้องการในตลาดน้อยและขาดแรงงานในพื้นที่ ระยะที่สามประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงปัจจุบัน เยาวชนในหมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางกล่ำ ซึ่งมีสายเลือดรักศิลปะการปั้น คือนายชาญชัยทิมณีได้ศึกษาค้นคว้าด้านดินเผาบางกล่ำจากผู้อาวุโสในชุมชน และบุคคลภายนอกที่มีความรู้ด้านดินเผา และได้สร้างเตาเผาขนาดเล็กมาเผาเครื่องปั้นประเภท กระถางต้นไม้ กระปุกออมสิน นำขายในอำเภอหาดใหญ่และอำเภอเมืองสงขลา ความสัมพันธ์กับชุมชน นายชาญชัยทิพย์มณีได้ใช้ความรู้ที่มีสอนศิลปะการปั้นแก่กลุ่มเยาวชนในพื้นที่จัดตั้งกลุ่มดินเผาบางกล่ำ ถ่ายทอดศิลปะการปั้น วัตถุดิบและส่วนประกอบได้แก่ ดินเหนียวบางกล่ำ ดินขาว ทรายละเอียด ขี้เถ้าไม้ยางพารา กรวดและแก้ว สำหรับเพิ่มสีสันของผลิตภัณฑ์ เครื่องโม่ดิน แป้งหมุน จอบ เสี้ยม น้ำ ตะแกรงร่อนดิน เตาเผา ขั้นตอนการผลิต หนึ่ง นำดินเหนียวหมักในบ่อคอนกรีต และนวดจนเหนียว ในอดีตจะใช้เท้านวด ปัจจุบันใช้เครื่องจักรนวดแทน สอง นำดินเหนียวที่ได้แล้วขึ้นรูปตามที่ต้องการและผึ่งลมไว้ให้หมาด นำเข้าเตาเผาที่อุณหภูมิ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ องศา โดยใช้เวลาเผา สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมง สี่ นำผลิตภัณฑ์ที่เผาเรียบร้อยแล้วมาเคลือบสีที่ต้องการ การต่อยอดภูมิปัญญา โดยใช้วิธีการเขียนหรือแกะสลักลงไปในเครื่องปั้นดินเผา และมีตราสัญลักษณ์ของบางกล่ำดินเผา ดังตัวอย่างค่ะ